เราไปดูคนวันอังคารในช่วงนี้เนาะการงาน การเงิน ความรัก สุขภาพเป็นยังไงบ้างเอ่ย วู้ คนวันอังคาร การงานของคุณ เป็นงานที่ดีมั่นคงนะใครตกงานจะได้งานใครที่มีงานทำอยู่แล้วงานนี้จะต่อยอดออกดอกออกผลให้คุณ ในอนาคตได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งค่ะเป็นความมั่นคงประสบความสำเร็จใครหางานอยู่ช่วงนี้ลุยเลยอยากทำอะไรธุรกิจค้าขายลุยค่ะเพราะว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดี ไพ่พระพิฆเนศช่วงนี้ไปไหว้ขอพรพระพิฆเนศดีสำเร็จค่ะต่อไปวันอังคารค่ะความ การเงินเนาะอ่ะการเงินช่วงนี้มีความคิดที่อยากจะปิดหนี้ปิดสินคนวันอังคารนะคะอยากมีเงินก้อนเข้ามา มองว่าช่วงนี้ คืบหน้า การเงินก่อนหน้านี้อาจจะมีรายจ่ายติดขัดจะใช้จะจ่ายอะไรคิดหน้าคิดหลังการเงินคืบหน้า move on หมายถึงว่าได้รับการขับเคลื่อนจะดีขึ้นการเงินใช้จ่ายคล่องมือมากขึ้นมีเงินเข้ามาเข้าแล้วก็ออกถือว่าดี ความรัก คนมีคู่ ช่วงนี้เงียบๆอ่าไม่ค่อยสูงสิงกันไม่ค่อยหวานเนาะอาจจะคิดเกี่ยวกับเรื่องอื่นอาจจะไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องอื่นความรักไม่เด่นนะคะสำหรับคนโสดช่วงนี้อาจจะยังต้องโสดต่อไปอยู่แต่ไม่เป็นไรงานดีแล้วเงินดีแล้วถือว่าโอเคช่วงนี้พัก ใครอ่าเครียดเกี่ยวเรื่องความรักหยุดก่อนยังไม่ต้องไปคิดยังไม่ต้องไปโฟกัสใครมีปัญหาทะเลาะกับแฟนหยุดค่ะ อย่าไปต่อปากต่อคำแล้วจะดีต่อไปสุขภาพอ่ะสุขภาพ ช่วงนี้นะอาจจะมีปัญหาเกี่ยวเรื่องการปวดหัวนิดหน่อยไมเกรนนิดหน่อยเกิดจากอะไรความเครียดพักผ่อนน้อยช่วงนี้นะคะก็กินยารักษาตามอาการดูแลสุขภาพนิดนึงคนวันอังคารแต่ไม่ได้มีอะไรอ่าหนักไม่มีอะไรสาหัสถือว่าดีนะคะอยู่ในทรงดีแต่ก็อยากให้ทานยาบำรุงหน่อยช่วงนี้นะคะอ่ะก็จบไปแล้วคนวันอังคารนะคะอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจนะคะแล้วก็พิมพ์น้อมรับคำทำนายเข้ามาขอให้คุณโชคดีค่ะ